เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เอ่อจะเป็นข้าวนาปังค่ะพี่น้องโอ้นเขาเจ้าเฮ็ดข้าวนาปังแถวนี้จ้าคุณยายสวนแตงเพิ่นพาเดินเลาะทุ่งค่ะพี่น้อง พามาชมอันอันนี้จะเป็นไผ่กิมซุงค่ะพี่น้องป๊าดไผ่กิมซุงเขาเจ้าปลูกเป็นแถวยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้องพู้น เออปลูกเอ่ออยู่ตามหัวไร่ปลายนาไหมคะพี่น้อง เออห่มไผ่เย็นสบายสบายค่ะพี่น้อง อาค่ะพี่น้อง มาชมอั่นทุ่งไร่ทุ่งนา ก่อนสิไปบ้านน้องสาวค่ะพี่น้อง คุณยายเพิ่นใจดีเพิ่นพามาเลาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อุ้ยเขาเจ้าปลูกเบิ่งนะคะพี่น้อง ข้างๆก็จะเป็นน้ำคลองนะจ๊ะบ่ได้รดน้ำยากไหมคะพี่น้อง ไผ่กิมซุงนี่เขาจะออกหน่อช่วงฤดูฝนเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ของเอ่อคุณตาที่รู้จักกันกับอั่นคุณยายปลูกแตงน่ะค่ะพี่น้องนี่จ้ะ เพิ่นเลยพามาอั่นชมมารีวิวเนาะค่ะ เขาเจ้าปลูกเป็นสายยาวเป็นแถวไหมคะพี่น้อง ค่ะ อุ้ยไผ่กิมซุงนี่ได้ขายเทิงหน่อได้ขายเทิงอั่น ลำไผ่นี่เนาะจ้ะลำไผ่เขาเจ้างามงามค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายว่าอั่นคุณตาเพิ่นปลูกแต่ว่าเพิ่นขายบ่เป็นค่ะนะค่ะพี่น้อง <laughs> ชอบปลูกจ้ะอืม เขาออกหน่อจั่งซี้คุณตาเพิ่นก็ขายบ่เป็นเนาะค่ะเพิ่นก็ปล่อยให้เขาเป็นลำยาวแหมจ้ะ ไอ้ไผ่นี่เราก็อั่นเทิงได้กินหน่อเทิงอั่นได้ขายลำเนาะจ้ะมีประโยชน์หลายอย่างค่ะพี่น้อง อืม แถวนี้อุ๊ยเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเอ่อได้น้ำใสมาเฮ็ดเอ่อนาปังติจ้ะก็ น้ำจากแม่น้ำชีจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็อยู่บ่ไกลจากแม่น้ำชีแถวนี้เนาะจ้ะ น้ำเขาเจ้าก็เลยอุดมสมบูรณ์เฮ็ดเกษตรเอ่อเฮ็ดข้าวนาปังนะคะพี่น้อง ค่ะชมสวนไผ่แล้วก็นี่ก็สิออกไปบ้านน้องสาวค่ะพี่น้องมื้อนี้สิไป นอนนำลูกชายเนาะจ้ะน้องสาวสิอั่น
สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟ
สูบน้ำสาปลาไหมคะพี่น้อง
ซีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมาเฝ้าแล้วมื้อนี้ออกมาหาลูกชายจ้ะพี่น้องมานอนอยู่นี่ มาเฝ้าป้าแล้วนะ
ดีใจ
ป้าบอกว่ามีของมาฝากเพิ่น อ่ะมาสวัสดีป้าป้าลุงก่อนอ่ะสวัสดีป้าลุงก่อนสวัสดีจ้า จำมั่มให้น้องเอ้ยหลานสาวป้าอยู่ว่าจะได้ยินข่าวมา มื้ออื่น
ได้
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิมาอยู่น้ำมืดมือมืด
ได้อะไร
เพิ่นอยากได้ลิปสติกจ้าพี่น้องซื้อลิปสติกมาฝากเพิ่น
อ่า
ดีใจไหม
ดีจ้า
นี่จ้าโอ้ย อ่ะ ลองแกะเอาทาให้ป้าลุงดูสิ เป็นสีอะไร
แป้งมันไม่เลย
ฮะ
แป้งครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสียงไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวย่ำนั่นจังว่าได้ย่ำสิมีงานนั่นแต่เนี่ยโอ้สันชื่อเห็นเสียมาสันมา
แม่ ว้ายมันยัง
โอ้ยพี่น้องสีไดนอนนี่เนาะดูสิ เอ้ยใช่ลิปสติกด้วยโอ้โหสีแดงเห็นไหมเนี่ยแต่มันเป็นอันนั่นน่ะนะ
เป็นน้ำ
เออเป็นน้ำจิ้ม อ่ะเดี๋ยวให้ป้าลง อ่ะเออ
แล้วทายให้
อ่ะเดี๋ยว ทาเองไหมอ่ะทาให้ป้าลุงดู เอาเอาแบบนี้ก่อนต้องลงแบบนี้เออ เขย่าแบบนี้ก่อนเออนั่นเห็นไหมลงแล้วสีแดงเออเอาท่า อู้หอมด้วย อืมสตรอเบอรี่ เอาให้ลุงป้าดูใกล้ หนูสวยไหมคะ <laughs> สวยแล้ว อืม มักสวยมักงามกับพี่น้องเราเขาเป็นเด็กอ่าที่กล้าพูดกล้าแสดงนะคะพี่น้องนี่ ค่ะ ประกวดนั่งอ่านพมาศประกวดนั่งสงกรานต์ของโรงเรียนนะจ๊ะ ไม่แห้งเนี่ยมันก็เนี่ยเห็นไหมมันวาวด้วยมันเป็นเงาสวยด้วย นะ อืม
วาวด้วย
<laughs> มาย่ำใดก็ถามย่ำนั่นค่ะพี่น้อง
ยูวาวด้วย
ถามหาอัน <laughs> ไส้ไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องพูนอาบน้ำเขาเบิ่งทีวีล่ะป้าอยู่เฮ็ดเอ่อ ข้าวคลุกกะปิกับต้มยำไก่มาฝากจ้ะเออ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องสาวได้เมนูอีหยังตอนเย็นค่ะพี่น้อง ซุปบักเขือป้าอยู่เฮ็ดมาค่ะพี่น้องอันนี้ก็
ใส่อั่น
อ่าทอดเนื้อจ้า ขนมจีนก็มีค่ะพี่น้องนี่ต้มยำก็มีจ้ะพี่น้องนี่ต้มยำที่ป้าอยู่เฮ็ดมาเนาะจ้ะ แล้วก็ลวกผักจ้ะพี่น้อง นี่อาหารบ้านๆค่ะมีแต่แนวสวยๆมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน
จะได้กินงานเนาะ
พี่น้อง
สาโทครับ สาโท
<laughs> น้องเคยมีหยังมา ให้
เอา
ซิมจ้ะพี่น้อง
ผมเบ้าออกมาผมก็บ่เห็นเนี่ยผมก็บ่ได้
อืม
ผมเอาออกมาก็เลย
แซ่บอยู่มื้อน่ะ มื้อนั้นเพิ่นเดี๋ยวมาให้อืมอืม
รสชาติเก่าวะ มื้อนั้นเดือกับสีทนอยู่นี่ล่ะ
เจ้ อืม
เออก็ว่าก็
เจ้าก็มากินแต่มันว่า
มันขึ้นอยู่บ่เนาะ
อืม น้ำเขาค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ พระเจ้าเฮ็ดเองจ้ะพระเจ้าเอามาฝาก
บอกว่าเนี่ยใส่จักถังหนึ่ง
อืม แซ่บเห็นไหม
ฮะ
แซ่บอืม แซ่บแซ่บ อืม
กินจัก ยี่สิบนาทีจั่งกินข้าวน่ะ
อืม
จั่งกินพร้อมกันมันสิว่า
แม่ โอ้ยฮ้อนแล้วบ่
ฮะ
ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลาช่อนจ้ะพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะปลาช่อนเป็นตอนเลยจ้ะ อยู่นี่บ่อึดปลากินจ้ะพี่น้อง อืม น้องเขยก็หาปลาเก่ง อ่าทางน้องชายพ่อเฒ่าเพิ่นก็หาปลาเก่งจ้ะบ่อึดปลากินอยู่นี่
หา ทางน้องชายก็หาเก่ง
<laughs> ทางน้องน้องชายก็หาปลาเก่ง
หาได้สวย
<laughs> หาในถ้วยไว้น้องสาว
โซ่
ทางน้องน้องชายก็เก่งหาปลาเก่ง
โซ่เอาอีกจักหน่อยตึกแหมันก็สิ
หาได้ถ้วยก็ได้ถุง
นั่นอยู่ น่าก็
ปลาเป็นตาหลายบ่
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้มากินข้าวแลงนำอ่าน้องสาวน้องชายน้องเขยเนาะจ้าแล้วก็สิมานอนอยู่บ้านอ่าน้องสาวมื้ออื่นเช้าก็สิตื่นแต่เช้าแล้วก็สิไปอั่นสูบน้ำจับปลากันค่ะพี่น้องลุ้นไปนำกันมื้ออื่นว่าสิได้ปลาหลายบ่เนาะจ้า ป้าอยู่ก็มีอ้ายน้องนำกันสามคนแค่นี้แหละค่ะพี่น้องน้องชายเป็นคนกลางน้องสาวเอ่อเป็นน้องสุดท้องเนาะจ้า ป้าอยู่กับน้องชายนี่อายุห่างกันสามปีจ้า เอ่อกับน้องสาวเนี่ยห่างกันเจ็ดปีค่ะพี่น้องน้องชายกับน้องสาวนี่ห่างกันสี่ปีค่ะพี่น้อง <laughs> เออ ลูกแต่ละคนนี่อุ้ยหลายปีห่างกันค่ะพี่น้องค่ะพ่อแม่พวกป้าอยู่นี่เพิ่นก็ล้มหายตายจากไปนานแล้วจ้าพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นก็กินข้าวไปแล้วก็มีเนาะจ้าบ่ทันได้มาจากโรงเรียนก็มีจ้าพี่น้องลูกชายก็ พู้นล่ะบ่ทันได้เลิกเนาะจ้าเพิ่นเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนเอ่อภาคค่ำนำจั่งซี้นะจ้า หลานสาวก็เรียนอ่าอาชีวะเนาะจ้าจักหน่อยก็คงสิมาดอกค่ะพี่น้องอือ ก็เลยกินข้าวกันแค่นี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ กินข้าวกันไปก็คุยกันไปเว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะจ้านี่จะนี่แหละจ้าครอบครัวป้าอยู่จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะจ้าเวลาเรามากินข้าวด้วยกันนี่เราก็จะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่กันฟังนี่ค่ะพี่น้อง ดีอยู่ครอบครัวป้าอยู่เป็นครอบครัวที่เกรงใจกันแล้วก็บ่คุยอ่าเรื่องเงินกันเดะค่ะพี่น้องบ่รบกันกวนกันเรื่องเงินเนาะจ้านอกจากจำเป็นอีหลีค่ะพี่น้องอือ น้องสะใภ้นี่ก็บ่ค่อยได้มีเวลามากินข้าวนำกันดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องสะใภ้นั้นเพิ่นขยันแล้วเพิ่นทำงานเอ่อเป็นกะเนาะจ้า น้อยที่สิได้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับน้องเขยเป็นคนบ่ค่อยพูดค่ะพี่น้องแต่ขยันค่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสารพัดทุกอย่างเพราะว่าอยู่เรือนเพิ่นนี่บ่อึดแต่แนวเฮ็ดจ้าแล้วเพิ่นก็มีเอ่อรถไถนาจั่งซี้เนาะหน้าลงไร่ลงนาก็ไปหารับจ้างแล้วก็เฮ็ดของตัวเองแหน่จั่งซี้นะค่ะพี่น้องขยันอีหลีน้องเขยนี่ค่ะพี่น้องอืมเป็นคนบ่ปากบ่เว้าดอกค่ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ปกติตากับยายก็คือพ่อกับแม่ของน้องเขยนั่นล่ะจ้าเพิ่นก็สิมากินข้าวนำเนาะจ้ามื้อนี้เพิ่นบ่ออกมาค่ะพี่น้องอือก็เลยกินข้าวกันแค่นี้เนาะจ้าพู้นหลานสาวก็นี่เพิ่งมาจากโรงเรียนจ้าพี่น้อง สำหรับน้องสาวเพิ่นก็ย่างม่วนอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยัง เพิ่นบ่อยากกินข้าวยามมื้อแลงค่ะพี่น้องเพิ่นกินข้าวอันช่วงบ่ายๆนั่นเพิ่นอิ่มแล้วทีนี้เพิ่นช่วงแลงนี่เพิ่นก็อยากอดอาหารแหน่เพิ่นอยากลดหุ่นค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจำเป็นต้องเฮ็ดนะค่ะพี่น้องจ้ะ
เขาเลิกหกโมงแลง
<laughs>
อืมแต่ของบ่ได้ไปยังมาหา
ไปผ่านไปหัน
เด้
แดง
พาไปทางไหนได้แหละ
ไอ้ ยังเลย
เอาเรื่องมันก็เถียงว่า
ต้อง
ไปทำ
ของการกินครับ
ไปไปเป็นกีฬาอย่างนั้นเหรอ ได้ไปยัง
ไปเดิน
ไปเดิน <laughs>
โอ้โหเลย
เรียนยังไม่เป็นแต่ตัวมืออะไรบ้าง
ไปเดิน
หึ
เขาบวชหน้าให้เขา
หึ
วัดแม่ ย่าง จนฮอด บ่ายสาม บ่ได้พักเลย
เดินจะใส่
เมื่อไหร่
แล้ว ไปกลางค่ะนี่แล้วก็มาเฮ็ด สแตนให้เขาไม่ใครขึ้น
อืมโอ้แต่ว่าเรียนบ่ได้เป็นกีฬาหยังจังแนว จ้ะ
บ่ค่ะ
คันได้ขึ้นสแตนมันก็สิเป็นดาวอยู่เด้ไปทางบนปะ หึ
ทางคือเบี้ย
ดาวยังแม่ดาวยังเรียก
บ่ตีดอกเมีย
อืม อืม
ผู้คนไทยหมดเลย
บ่เตะดอกบ่เตะเมีย
อืม
เมียขึ้นมาเนาะ ก็บ่กลัว
อืม ไปเรียนตัวนี้ เขาเรียนมาคำเรียนพอแต่เดือนแล้วแล้ว
หากินลูกชิ้นมาบัดนี้
โทรหาพ่อพ่อมารับนะ
เอาไปเอามาน้องสาวก็อดบ่ได้ค่ะพี่น้องกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆอืมป้าอยู่ว่าเฮ็ดกับข้าวมาฝากก็สิบ่ชิมเบิ่งบ่อดใจบ่ได้ก็เอากินไปนำกันล่ะค่ะพี่น้องอืมชิมอาหารป้าอยู่เฮ็ดมาซุคนก็ว่าอร่อยจ้ะพี่น้องเออป้าอยู่ก็ ดีใจจ้ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวมาฝากน้องๆน้องๆก็ชิมให้แล้วก็ญ้องว่าแซ่บจ้ะ
<laughs> กับรถปอพ่อ <laughs> จอดเรื่องแถวไว้อยังหัน เขาจอดใส่ลายไว้หันไปเบิ่งได้ ไม่ทำหนังในรถนะ
ตุ่มมะเขือเป็นเลย เอากินเลย
แต่ยังว่ามันยิ้มน่ะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นนะมันมามา
อืม ถ้าเส้นรถถัง มันจะบอกว่าคิวอยู่พอคิวอยู่
อืม
พูดไปกรุงเทพอย่างนี้ยังว่า ม่วน
อืมแต่ละปะ
ในเมืองเขาก็ตัดอยู่
แล้วกลางต้องเลย
ไม่รถจอด
มันตื่นแล้วมั้ง
ไม่รถจอดที่เขาดังมาก
ตามมมสเขาไปจัดกิจกรรมให้เด็กน้อยจ้ะจัดอยู่อาคารพละ ทนายเจ้าจัดหยัง เพิ่นก็วางเถอะเด้อ แม่นบ่ คือบ่หาเพิ่นหาหยังไปนั่งดีให้เด็กน้อยนะ จักแล้วบ่ได้ยินเขาวางได้จังได
จ้ะเรียนอยู่มมสอยู่เอ่อราชภัฏ
มส
มสอยู่บ่มก็ไกลเหมือนกัน ว่ามันราชภัฏนะ
เหรอ เรียนม
อาจจะพัดซื่อ
เจ้ นักศึกษาหลายบ่ล่ะนะ
บ่ค่อย
บ่ว่านะ ก็ไม่เรียนอยู่มาแล้ว
มันบ่เคยเห็นหรอกพูนดูกลุ่มบ้านโน่นยังหลายเขาเขาทางพุ่นเขาบ่เขาทางหน้าปานใด
โอ้ ไปจนอ้อมเหรอ
อืม
บ่เห็นจักคน แต่สองหอดคำบ่มี
มันนั่นแน่น อธิบายที่อยู่ที่ที่ไปพุ่น
เอา บ่ได้ยินมันมือเนาะ ลาพักเดี๋ยวยังมาหากินข้าวเนาะ
ว่าอยู่นี่มันอยู่นอกมันเอ่อเอ่อบรรยากาศมันดีนำมันอันนี้นำเนาะ
เออ
อ๋อ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยกับข้าวหลายอย่างจักสิกินอิหยังไปแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมเอาบ๊ายบาย เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย